สวัสดีครับนี่ครับผมก็มาพบกับ พรานต่ายสายป่านะครับ EP 2นะครับหลังจากที่เรา ลงจากเขานะครับ ก็เราพาทุกคนขึ้นไปชมแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจก็ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คาดการณ์ว่าน่าจะ ลงมาแล้วนะครับ น่าจะไม่เกิน 30 นาทีนะครับ ตอนนี้เวลาก็5 โมงแล้วใกล้ค่ำใกล้มืดแล้วนะครับผม นี่นะครับ เจ้าที่ก็รอนะครับ ทั้ง รถหน่วย กู้ภัยนะครับ แต่ละหน่วยงานนะครับ ก็มาพร้อมกันนะนี่ครับ อ่ะยังไงก็เดี๋ยวรอ ทีมงานนะครับ กู้ภัยเนาะนำร่างของท่านลงมานะครับ อ่ะเดี๋ยวรอ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับผมก็ได้ลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะ นี่
เอาศพลงประมาณสัก2 ชั่วโมงหมดเลยที่ถึงเพราะมันชันก็คือ
นี่
กำลังลงมาครับ
มันชันใช่ไหมครับ
มันชันมันหลายชั้นหลายนั่น
ครับ
ต้องค่อย
หลายผักหลาย
ผมว่า
คนก็ตัวใหญ่ผม
อย่างเร็วก็ประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะ
นะก็รออยู่นี่แหละเรา
นะครับผมนี่เจ้าหน้าที่ก็ได้ลงมาแล้วเนาะมาบันทึกประจำวันนะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับผม อ่ะก็รออีกนะครับนี่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ชันมากเลยนะครับ อย่างที่พรานต่ายขึ้นไปนะครับ EP ที่แล้วนะชันเลย
คือหยาง
ขึ้นทางพูดไกล โอ้ยไกล เพิ่นมาแต่พุ่น มาหาต่ออยู่ดอกมันหาย่างบ่ได้ขึ้นจะเทื่อ แต่ก่อนทางนี้ก็ยัง แต่ว่าย่างบ่ไหวแล้ว
ไปนะครับผม เดี๋ยวพรานต่ายอดใจไม่ไหวนะ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูด้านบนด้วยกันนะครับ นี่ไป เพราะว่าการเดินทางลงมาคือเป็นอุปสรรคมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วนะครับ ไป การขนย้าย ลำบากไหมนะ นี่พรานต่ายขึ้นสองรอบเลยนะ
ทางไหน
ขวาเลยครับนี่ทางพี่
ทางนั้นกระถาง
จากเพื่อจะเอาลงมาทางไหน มาทางนี้ละ ผมขึ้นมาขึ้นทางนี้นะเนี่ย
สั่นเติบ
นี่ครับ ไปดูกันด้านบนครับถึงไหนแล้ว
แม่ก็ดีบ่ไหวแล้ว
ไม่ไหวครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ 5:18นะครับ วันนี้มืดค่ำแน่นอนนะ ดูระบบการหายใจนะครับ นี่นะครับผม พรานต่าย เกินนะครับที่นี่ก็คือนะครับเป็น บ้านกวนบุ่นนะครับ ตำบลจันเพญอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ ผู้ที่ ประสบเหตุนะครับ ก็เป็น นายเวียงจันทร์หรือว่าพ่อโอ้นะครับ อันนี้คืออายุ58ปีนะครับ ก็ ขึ้นไปใส่กับนะครับ และก็พลัดตกลงหน้าผานะครับลึก ประมาณ50 เมตรนะครับ นี่เราก็ ขึ้นไปดูอีกรอบนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดู EP ที่แล้วนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้นะ นี่อันนี้คือ เป็น EP อีก EP นึงนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นไปอีกนะครับรอบ2นะ เพราะว่าตอนนี้ ยังไม่มี วี่แววนะครับ ว่าจะ ลงมานะครับ เพราะว่าการเคลื่อนย้ายลำบากเนาะ ไปครับผม นี่มืดค่ำแล้วนะครับตอนนี้เนาะ อยู่ในป่าก็เริ่มมืดแล้ว
5 โมง
จุดที่ ผู้พลัดตกหน้าผานะครับก็ เป็นจุด เขต ตำบลกกตูมนะครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นรอยต่อเนาะระหว่างกกตูม ระหว่างเขตรอยต่อมุกดาหารกับสกลนครนะครับ หอบและผ่านตายก็นะครับ
สถานที่ที่ตกเป็นเขตของ มุกดาหาร
มุกดาหาร
ที่ตกเป็นคนสกลนคร เขตรอยต่ออันเดียว
ก็ เป็นวิถีชีวิตนะครับที่ การเข้าป่าหาของป่านะครับ ซึ่งท่านก็เข้ามาก็ หา กับดักใส่กับดักหนูนะ ความจริงแล้วคือ ท่านก็ เป็นคนที่ชำนาญป่ามากนะเพราะว่า เดินป่ามาตลอดไปคนเดียวตลอดนะ ก็ยังพลาดนะครับ อุบัติเหตุการเข้าป่าคือ มีทุกรูปแบบนะ นี่
แม่นบ่ เนี่ยไปลงทางอื่น
ไปเลยนะไปหันเลี้ยวซ้ายไปหันกันเห็นแล้ว ซึ่งท่านก็หาย ออกจากบ้านนะครับก็รู้นะครับ ที่ เข้ามาป่า แล้วก็หลังจากคืนนั้น ไม่ได้กลับเข้าไปนะครับ ก็มี ญาติพี่น้องคนในครัวเรือนนะครับ ก็เข้าไปตามนะ ไปตามก็ไม่เห็นนะครับ พอเห็นอีกทีนึง ก็เป็น เหมือนกับเรามาตามหาวันนี้นะกลางคืนนะครับไม่เห็นนะ ก็ไปเจออีกทีนึงก็ เป็นพรุ่งนี้ ประมาณเที่ยง นี่พรานต่ายได้ยินข่าวก็มาติดตามนะ นี่นะครับ ชันไม่ชัน
โอ้
ดูเอานะครับ
โห
ไม่รู้เขาจะเอาลงทางไหนนะ
แล้วลงได้บ่ทางนี้
น่าจะเปลี่ยนทางหรือเปล่า หรือว่าเอาลงฝั่งนู้นหรือเปล่า นะครับ
ย่านเพิ่นเอาไปลงฝั่งพุ่น
ด้านหน้านะบอ
แม่น
ตรงที่พ้นทางไปนะบอ
แม่น
หนึ่ง
ทางนี้มันซ้ำลงนะ
นะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าจุดที่ เอาลงไปเอาลงยังไง
ยางแบบผู้เดียวนี่ก็ยังเงี้ย
ก็ถือว่ามีสิ่งของเนาะ
แม่นเบิ่งเนี่ยมันละพลาด มันละไหลไปแล้วแบบนี้
อันนี้เรามาพิสูจน์อีกครั้งนะครับ จุดที่เราขึ้นไป ลำเลียง ล่างนะครับ ผู้พลัดตกหน้าผาสูงนะครับ นี่ เราได้ยินเสียงแว่วๆแล้ว
ต้องใช้เชือกดึง
นี่ครับเรา ได้ยินเสียงแว่วๆแล้วนะ หอบแล้วเด้อ เป็นได้ครับเพื่อนเฮ็ด
แจ้งเนี่ยลงมานี่ก็แจ้งเลยเนาะ
แต่ว่าไปฮะมันสิเดี๋ยวมันมืดอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันมืดลงไปฮะ
นี่เด้ไฟเนี่ย
ไฟอาม่าอยู่เนาะ แม่สั้นเดี๋ยวจะซื้อซอย
เชือกเขาเชือกมาอยู่
เชือกดึงบ่
ดึงทั้งหลังซอย
ตอนนี้คือเอาลงมาแล้วบ่ครับด้านแรกแล้วบ่ เอาลง บ่ โห ดูนะครับ ค่อนข้างลำบากนะครับ นี่พานตายมารอบสองนะครับใจมากเลย เพื่อจะให้ทุกคนได้ชมนะ
จอดเนาะ ผ่านป่า แต่ละคน
นี่นะครับผม
มือ
เจ้าหน้าที่ก็นะครับได้ทำ นำเชือกนะครับเข้ามาผูกตามจุดนะครับ นี่ แล้วก็
ลงตัวนั้น
ลำเลียงไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับเจ้าที่โอ้นะครับ นี่
บ่ผมปรับใหม่ก็มัน
ดูนะครับแนวชันนะครับด้านบนเนาะ อันตรายใช่ไหมครับผมนี่ต้อง safety แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะ อ่ะยังไงก็ให้กำลังใจทีม กู้ภัยนะครับคำหอมจากสกลนครนะครับนี่ขอขอบคุณมากเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้
แค่สกิดถือของกิน
นะครับ ดูการทำงานนะครับ ของเจ้าหน้าที่นะครับแต่ละคนนะครับ ไป เพราะว่าปัญหาตอนนี้คือยังเหลืออีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญนะเป็นที่เป็นแนวชันมากนะครับผม ก็มีพี่น้องนะครับจากบ้านกวนบุญนะครับพี่น้อง ของหมู่บ้านนะครับก็มาช่วยกันเนาะ นะครับ มืดค่ำแน่นอนนะครับวันนี้ ไปนะครับผม มันครับเด้อไปเด้อ
มัดต้นไม้ไว้แล้วค่อย
ไม้น้อยไม้ตัวนั้นมันนักความหมายนะ
มืดเนาะ นี่นะครับ เรามาดูจุดที่ยากลำบากอีกจุดหนึ่งนะครับที่พรานต่ายขึ้นมาเมื่อกี้นะครับนี่ นะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการวางแผนนะครับว่า จะลำเลียงยังไงนะ นี่เดี๋ยวเรา ลงไปดูด้านล่างนะ นี่ชันมากเลยนะครับจุดนี้ นี่ทำการผูกเชือกนะครับเจ้าหน้าที่นะ
ตรงนี้เขาพักเริ่มพักซะก่อนมา
จะได้รวยตัวลงนะ
โอเค ตรงนี้สิยากเลยจอดมา
เดี๋ยวนะถึงลงไปกินคุณ
เดี๋ยวระวังเดี๋ยวระวัง มันเชือกนี่ ตรงนี้เลย
ไงเขามาตัดไม้ใหม่ปะเนี่ย
เออ
ไม่น้อยเลย
ตรงนี้ชันมากเลยนะครับ
ถึงอยู่เนาะ
ถึงครับถึง พอถูเลย
พอเลย
ต้องคุยกันเดี๋ยว ต้องคุยเดี๋ยวตอนนี้พูดกันเด้อ
หอบแล้วนะครับตัวนี้ โอ้ย ใครจะไม่หอบครับดูสภาพนะครับ ทางเนาะ นี่ ก็ทำการมัดนะครับเจ้าที่นะครับ แล้วก็จะ น่าจะโรยตัวนะครับแล้วก็ ไหลลงไปนะ
ครับ สไลด์
จุดนี้นะครับจุดสุดท้ายแล้วนี่นะชันที่สุดแล้ว
เท่านั้นกับสั้นปกติ
มีชั้นพิเศษ
อันนี้สั้นพิเศษ
อันนี้พิเศษ
ครับ
เมื่อกี้นี่คือ
ที่เหลื่อมตาได้ไหมครับตัวนี้
เหลื่อมตาที่คอยทีเดียว
ต้องส่องลงดิน ส่องไฟลงดิน
เหลื่อมตา
ก่อนจะได้ลงไปน้ำเล่าแล้วบัดนี้
เจ้าที่ก็ทำการพักหายเหนื่อยก่อนนะครับเอาออกซิเจนก่อนนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ทำการมัดแล้วก็โรยตัวลงไปนะครับ
อ้าว
เข้าน้ำก่อนเอากินน้ำซะก่อนกินน้ำซะก่อน
เออเอาได้ หิวน้ำกินน้ำ
ได้อยู่ได้อยู่
มีน้ำขวด
อย่าเพิ่งถามกัน เดี๋ยวเอาลงมองยากเขาจะพากินน้ำ
อ๋อ
เอาลงวิทย์ตรงนี้ก่อน
เอาบ่ครับน้ำเอาบ่
มีอยู่มีอยู่มี
มีอยู่โอเค
จับ
เหมือนเดิม
เริ่มกันแล้ว
เดี๋ยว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 
ไปเลยครับไปเลยลงมาก่อนเลย
นี่นะครับ พื้นที่ก็อย่างที่เห็นนะครับให้ภาพบรรยายเลยนะครับ เพราะว่า ลำบากนะครับดี ยังเป็นหน้าแล้งนะครับถ้าเกิดเป็นหน้าฝนนี่คือโอ้ลำบากมากถ้าเกิดฝนตกนี่ จะลำบากมากเลยนะ ขนาด ตัวเปล่าๆก็ ยังลำบากแล้ว
ไม่ใส่อยู่ใส่อยู่น้ำเจ้าเลยเนาะ บ่มีคนท่องไร
ไฟก็มีอยู่แต่ว่ามันไม่ไปส่องได้
อ่ะนี่ครับนี่คือภารกิจนะครับนำร่างของ คุณลุงเวียงจันทร์นะครับ ซึ่งพลัดตกนะครับใครที่เข้ามาชมนะครับ ก็เข้ามา ติดตามครับใหม่ๆนะครับที่ยังไม่รู้จักนะ นี่ก็ย้อนไปดูได้ คลิปแรกนะครับ ไปครับผม นี่
พิเศษ วางก่อน
ไป งอเลยนะเรางอเลย ลงบ่ทัน
ยังไงก็ทำการวางแผนก่อนนะครับต้องพักนะครับ ทีละจุดละจุดนะเพราะว่า ยังเหลืออีกประมาณ20 เมตรนะครับแต่ว่าชันมากนะด้านล่าง พักก่อนนะครับ
จะครึ่งเลยยังบอกครึ่งแล้วคิดว่าครึ่งแล้วเพราะว่า
นี่นะครับสถานการณ์นะครับตอนนี้เนาะมืดแล้วตอนนี้ นี่ครับภาพก็ค่อนข้าง
ใครมาเพิ่ม
อย่าบอกแล้วคุณซึก
ลงไป โอ้ ย
นี่ค่อนข้างลำบากนะครับจุดนี้จุดเดียวพานตายดูน่าจะเกิน20 นาทีแล้วนะ
ติดหมดเลยโอ้
แล้วไม้เสียบไปอยู่ หินเสียบมางัดกระหิน ป่านมันยังแกล้งเลยเดี๋ยวมันมืดแล้วลูกพี่
เอาเร็วๆ
ไป
นะครับผมไป กันต่อนะครับ
ไปเลยเมื่อกี้เสียบไปเลยไปนะไปแล้วไปแล้ว
น่าจะ ลงไปจุดนี้นะครับประมาณ10 เมตรก็น่าจะถึงจุดที่มันเป็นลาด ไม่ลาดชันแล้วนะครับก็เป็นแนวลาดแบบสามารถเดินได้นะ นะครับก็ส่งกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับโอ้ นี่ครับหินนะครับหิน นี่นะครับความลาดชันแล้วก็ความมืด
ช่วงนี้ลื่นเลยพี่ลื่นเลย
นี่นะครับก็มี
ก็เอาใช้เชือกนี่พี่ คล้องไว้โยนต้นมันมาหาผม
ทีมงานนะครับก็มา 20-30 ท่านนะครับเข้ามาเนาะ
ด้านล่างเลยเราค่อยดึง
ขนาดตัวเปล่านะครับ
เดี๋ยว
เครื่องนำไฟฉายนี่อะไรมีไฟฉายก็ได้ เอาตัวไหนอันนี้
ไม่พี่ลงได้ไหมนี่
ได้
ได้แล้วก็มาเลยได้ก็มาเลยครับทิ้งมาเลย
นะครับก็ถึงจุดที่เป็นแนวราบแล้วนะเดี๋ยวให้ทีมงานกู้ภัยพักเหนื่อยอีกทีนึงนะครับ
พี่วัดมาเลย
เติมออกซิเจนนะครับแล้วก็ค่อยเดินลงไปนะครับ นี่มืดกันหมดแล้วนะครับผมทุกคนก็ส่งกำลังใจแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับนี่พี่น้องเนาะ นะครับนี่ผ่านตายก็มีไฟนะตัวนี้ ไปนะครับติดตามภารกิจกันไปจน จบนะครับวันนี้นะ ดูนะครับ มาเลยมันเลื่อมเนาะ ไปนะครับตอนนี้ก็ ลงมาถึงจุดที่เป็นแนว ราบ แล้วนะครับตอนนี้เนาะเจ้าที่ก็กำลังจะเตรียมตัวนะครับแล้วก็ นำลงนะ นำร่างของท่านลงไปเนาะครับผมไปเดี๋ยวเราเดิน ทางกันก่อนครับ นี่ นี่นะครับพรานต่ายก็ได้ลงมาก่อนนะครับ นี่ลงมาถึงตีนเขาแล้วนะครับ สภาพนะครับนี่ก็มืดค่ำแล้วนะครับตอนนี้เนาะ ไปครับผม เราลงไปรอด้านล่างนะ นี่ อุปสรรคของเจ้าหน้าที่ก็โอ้ลำบากมากเนาะอย่างที่เห็นนะครับ นะ นี่มืดๆนิดนึงนะครับพรานต่ายต้องขออภัยด้วยนะอุปกรณ์แล้วก็ไม่ได้เตรียมมาเพราะว่า นึกว่าจะไม่มืดค่ำนะไปครับผม ไปรอด้านล่าง เราลงมาถึงจุดด้านล่างนะครับตอนนี้ นี่ ลงมารอก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเหลือประมาณน่าจะไม่เกิน400 เมตรนะครับแล้วก็ <laughs> กิโลกว่า ไกลนะครับผม รอก่อนนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเจ้าที่กำลังลงมานะครับผม นี่นะครับก็น่าจะถึงแล้วนะครับนะนี่เห็นทีมงานก็ลงมาแล้วนะ ทีมงานบางส่วนก็ลงมาแล้วนะครับผม นี่นะครับตอนนี้นะครับเจ้าที่ก็น่าจะ ลงมาถึงแล้วนะครับตอนนี้นะ นี่ นะครับเจ้าที่ก็ลงมาถึงแล้วตอนนี้นะครับ นะครับนี่ครับ ก็นำ ร่างนะครับก็ลงมาถึงเรียบร้อยนะครับผม นะครับ หลังจากนี้เพิ่นจะเอาไปใส่ไปโรงพยาบาลก่อนบ่อ๋อนะครับก็ลง จะเอาไปตรวจสอบนะครับผมว่าการ เป็นยังไงนะครับ ร่างของท่านเป็นยังไงเนาะไปชันสูตรที่โรงพยาบาลนะครับ ถ้าญาติไม่ติดใจเอาความก็ไม่เป็นไรนะครับผมหลังจากนี้ก็ได้ลงมาถึงแล้วนะครับ นะครับ ทีมงานชาวบ้านก็มาพร้อมกันนะครับผม นะครับ นี่ก็ภารกิจนะครับก็เสร็จสิ้นนะครับ ผมยังไงก็นะครับผมพรานต่ายก็ขอบคุณทุกคนนะครับทุกหน่วยงานนะครับที่เข้ามาร่วมกันนะวันนี้นะครับผม ที่นี่ก็คือเป็นจุดเกิดเหตุนะครับที่บ้านกวนบุ่นนะครับ ตำบลจันเพนอำเภอเต่างอยนะครับจังหวัดสกลนครนะครับก็ผู้พลัดหลงไม่ใช่พลัดหลงครับพลัดตกหน้าผาสูง50 เมตรนะครับภารกิจเราก็เสร็จสิ้นนะครับผม ยังไงนะครับผม นี่ พรานต่ายก็น่าจะลาทุกคนไปตรงนี้นะครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับผม บ๊ายบายครับผม